สวัสดีครับ เมื่อเย็นนี้มาใส่ปุ๋ยนะฮะ ตอนนี้ ห้าโมงเย็น ใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนตกมาหน่อยเดียวเองยังไม่ชุ่มเลย ปุ๋ยยังไม่ละลายเลยครับ ก็เลยต้องมาให้น้ำตาม
ไกล
แปลงนี้เป็นแปลงของหอมทอง
บ้านเฮาเป็นสาวโรงงา
พันแขนทองนะครับ
น ลืมบ่าวไทยบ้านคืออายละบ่
อายุห้าเดือนเต็มครับวันนี้วันที่สิบสาม
คนงาม
จากบ้านมาไกลแต่ใจบ่เคยลืม
เป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อนะครับ
ยามว่างยังฟังหมอลำยังจำรสแจ่วปลาร้า
มาให้น้ำกันวันนี้ ฝนตกแต่ไม่ถึงดิน
พี่สาว
ปุ๋ยมะละลาย
แสงนีออนย่านมกลาคอนเป็นมันเจ้านั้นลืมนา
ตอนนี้ให้สูตรเสมออยู่นะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสูตร เอ่อ เสมอผสมกับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ผ่านหัวใจทุกเมื่อที่จ้า บ่มีทางลืมโรงนาแม้ว่าสิอยู่โรงงาน
ดูชมบรรยากาศให้น้ำนะครับ เป็นระบบมินิสปริงเกอร์
วันสงกรานต์สิกลับบ้านเฮาอยู่บ
เป็น หัวนี่จะเป็นโปรหก กระทะคว่ำ
่
ก็กลับละน้อง นับนิ้ว
สายเป็นสาย พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ
เว้า
แยกมาเป็นสายไมโคร
ฮอดอายแม่นบ่
แล้วก็เสียบเข้าเป็นหัวมินิสปริงเกอร์โปรหกกระทะคว่ำ
คือทอดแม่พ่อและคือทอดบ้าน
โอ้ยอายคงหมดแล้วซึ่งความสำคัญ
แปลงกล้วยหอมทองพันแขนทองต้นเพาะเนื้อเยื่อนะครับหกเอ่อ <coughs> อายุห้าเดือนเต็ม
กินต้นโกจึงโทรหาติด
ตอนนี้โดนหนอนเล่น
สัญญาณสองขีดขยับนิดเดียวคลื่นหา
น้องกะคือกันเว้านานกะยานเจ้านา
ฝนตก ไม่ได้น้ำได้เนื้อเลยฮะ
ไว้เจอกันที่บ้านเฮา
ต้นนี้ใหญ่มากเลย ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงคอวีฮะ เดือนหน้าน่าจะออกปีแล้วเนี่ย เพิ่งตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบตัดแต่งหน่อไปฮะ แล้วก็ให้ปุ๋ย
วันสงกรานต์สิกลับบ้านเฮาอยู่บ่
ก็กลับละน้อง นับนิ้วรอมาตั้งนาน
หอมทองพันแขนทองนะครับ ต้นเพาะเนื้อเยื่ออายุ
ฮอดอายแม่นบ่
ห้าเดือนเต็ม
คือทอดแม่พ่อและคือทอด
โอเคนะครับ